นี่ลงบันไดต่อ บันไดเยอะมาก ไป เนี่ย ที่นี่ถ้าเกิดคนอายุมากๆ เป็นพวกกระสงเกษียณขาแข้งไม่ค่อยดีนะ อาจจะไม่เหมาะ <laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ค่อยๆไป เนี่ยอีตอนที่เรามาวันแรกใช่ไหมคะเขามีคนแบกกระเป๋าอะ อุ้ยเขาเขาแบกกระเป๋าท่องเที่ยวของเรานะสองใบนะลงบันไดเนี่ย โหเก่งมากเลยอะ แต่ก็ดูเขาก็น่าสงสารกันนะเขาคงจะหนักแล้วก็เหนื่อยนะแล้วแดดก็ร้อนด้วย เรายังคุยกับสามีว่าเวลาถ้าเกิดฉันทำงานแล้วฉันมีปัญหาแล้วฉันไม่ happy กับที่ทำงานนะฉันจะคิดถึงเขา <laughs> คือชีวิตเขาลำบากกว่าเราเยอะเลยอะ เราจะได้ไม่ต้องบ่น <laughs> ก็ประมาณนั้น เนี่ยโอ้นี่ ลงไปเรื่อยๆ นี่วันนี้ใส่รองเท้าแบบนี้นี่ ให้ดูนะ เนี่ยเพราะมันต้องใส่รองเท้าที่มันรัดกุมนะเพราะมันจะได้ไม่ มันเดินจะเดินเดินง่ายกว่า ถ้าใส่เป็นส้นสูงอะไรมีส้นมีส้นนี่มันจะเดินลำบาก อ่ะไปเรื่อยๆ ไปต่อไป คุณสามีมอง รอ